ได้ยินเสียงภาษา เที่ยง
ที่เขาเจอ คือเซฟเราอยู่ใช่เสร็จแล้วเราเข้าไปปุ๊บ เราเก็บกู้เสร็จปุ๊บเราต้องย้อนกลับทางเดิม ถ้าไม่ได้เราต้องเดินอย่างเดียวเพราะว่ารถตู้เราเข้าไปไม่ได้
ผมอยู่ในบนทางข้ามรถไฟแต่ถ้าผมว่าจะฆ่าตัวตายอะ พกเศร้ากว่าดี
เมื่อเช้านะครับผมก็ได้รับโทรศัพท์ด่วนนะครับจากท่านมท.1นะครับและก็ท่านปลัดกระทรวงมหาดไทย ให้มา ดูที่เกิดเหตุแห่งนี้นะครับเนื่องจากท่านได้บอกว่าท่านนายกรัฐมนตรีก็เป็นห่วงเพราะวันนี้มีการประชุมครม.แล้วก็ผู้ใหญ่ก็ประชุมครม.อยู่ครับผมก็เลย มานะครับมาวันนี้ก็ได้มาดู ข้อเท็จจริงทั้งหลายที่เกิดขึ้นเมื่อสักครู่ที่เราได้ทราบกันนะครับผมเรียนว่าวันนี้ท่านผู้ใหญ่ในรัฐบาลหลายท่านเป็นห่วงมากครับในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในครั้งนี้ แล้วก็ขอเรียนเพิ่มนิดหนึ่งครับว่าเราได้ ดูพื้นที่ที่เกิดเหตุตรงนี้แล้วเนี่ยอย่างที่เรียนไว้ครับมันเป็นภารกิจ ที่ฝ่ายปกครองก็และตำรวจจะต้องช่วยกันอย่างเต็มที่นะเนื่องจากพื้นที่นี้เนี่ยเราอยู่นอกเขตพื้นที่ของความมั่นคง โดยตรงนะแล้วก็ แต่อย่างไรก็ดีนะครับทางฝ่ายทหารก็ได้เข้ามาช่วยตั้งแต่เบื้องต้นนะตอนนี้เราก็จะคุยกันว่าเราจะขยายผล ผู้ที่ก่อเหตุ ให้เร็วที่สุดอย่างไร เมื่อสักครู่ผมได้เชิญทางกำนันเจ้าของพื้นที่และผู้ใหญ่บ้านมาพูดคุยแล้ว คิดว่า 2-3 วันนี้ก็จะได้ร่วมกันหาข้อเท็จจริงสืบสวนข้อเท็จจริงร่วมกับทางตำรวจนะครับเพื่อขยายผล คนร้ายที่เข้ามาก่อเหตุในพื้นที่ของอำเภอสะเดาในครั้งนี้ต่อไปครับ